จากการที่ทางโรงแรมเขาได้ทำไม้กั้นคลื่นตรงนี้นะครับ มันเติมทรายได้จริงๆนะครับ ดูที่ชายหาดนี่ครับ มันมีความนูนขึ้นมานะ มีการเติมไม่ให้ทรายหายไปนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ตรงนี้พังไปแล้วครับ ตรงบริเวณนี้พังไปแล้ว ถือว่าทำได้จริงครับ สุดยอดเลย นี่เลยครับเนี่ย ทรายที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ดูรู้เลยนะครับ ว่าทรายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นเนินเลยนะครับ นะ ตอนนี้ทรายมาเติมเต็มแล้วนะครับ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 2 เดือนได้ครับ ก็เนี่ยดูครับ ทรายมาเติมแล้วตอนนี้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นธรรมชาติในการจัดการตัวเอง วิธีการจัดการกระแสคลื่นซัดชายหาดเนี่ยมันมาเติมให้แล้วครับ สุดยอดเลยไหม โอ้นี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยเห็นไหมเติมเต็ม